มึงก็เข้าไว้นั่นสิ
กดยังกดยัง
โอเค
ตั้งหัวข้อยัง
ไม่ไม่ต้อง
ตั้งหัวข้อยัง
เรียบร้อยครับพี่
อ่ะนี่
เนี่ย
ใช่เลยพี่ผมว่าแล้วมันต้องเล่นของไอ้เนี่ย
เอามึงไม่ติดตามเหรอ
มายังอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกไปแล้วไป
เดี๋ยวเอ้ย
ในการพรางตัว
อ่ะ
แม่งหลบโคตรเก่ง
อะไร เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่พี่
เดี๋ยวกำลังย้ายมาพี่กำลังย้ายมากำลังย้ายมาย้ายมาแล้วเต็มเลยโอ้โห
นี่ไง
โอ้โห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 
เฮ้ยคนเดียวเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวสิพี่
ไม่ใช่คนดูค้าง
เน็ตผม
อ๋อ40
คนดูค้างยอดคนดูค้าง
เฮ้ย
เน็ตผม
เดี๋ยว
ไลฟ์แล้วครับพี่ไลฟ์แล้ว
เราไปดูโทรศัพท์ข้างนอกได้ไหม
อ๋อ
มาเต็มเลยโอ้โหดู
เฮ้ย ยูทูบ ขึ้นมาดูดิ
นี่250กว่าแล้ว
200 กว่าแล้ว
อ๋อข้างล่างข้างล่าง
อ่ะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะใครที่สามารถแชร์ YouTube เราได้แชร์ให้เราหน่อย
เดี๋ยวไปต่อครับไปต่อไปต่อ ใช่
นะ
YouTube แชร์ได้ครับ YouTube ซูมเองได้นะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย
หลายๆคนน่าจะรู้อยู่
ใช่มันมีตุ่มกดไลค์ให้เราด้วยนะ
ตุ่มเหรอ
นะ ตุ่ม
เต้ย
สวัสดีนะทุกคน
คนที่ไหนเนี่ย
ฝากแชร์หน่อยนะ
ไอชาวกล้องข้างบนมึงชอบมองไฟอ่ะ
ฝากแชร์หน่อยนะครับ
อ่ะ 1,200 ท่านแล้วครับแบงค์ตอนนี้
เดี๋ยว
เราจะไปหวดกับไอ้ คนเล่นของนะครับ
<laughs> เดี๋ยวแม่งเจอของจริง
มันต้องเจอของจริงนะครับ
<laughs>
แบบแบงค์ไหวนะ
ไหว
โอเค อ่ะตรงนี้นะฮะแชร์ให้เราหน่อยแชร์ให้หน่อย
แชร์เราหน่อยนะครับ
แชร์ให้เราหน่อย แล้วอย่าลืมกดตุ่มถูกใจให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ใช่อันนี้ปะ
ขอบคุณนะครับคนที่มาดูนะครับผม
มึงไม่ติดตามกูไม่เข้าใจ
ก็ไม่ถ้านี้ผมติดตามไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
อันนี้มันอันเก่า
เอาเหรอ
ส่งของขวัญให้เราได้นะครับผม
ช็อคสตอรี่ครับ
YouTube มันส่งของขวัญได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้บอกไว้ก่อน
ไอ้
ได้เหรอ
ได้ปะส่งขวัญได้ปะ
ไม่ได้ไม่รู้
ส่ง
ทุกคนถ้าอ่านคอมเมนต์ไม่ทันขออภัยนะเพราะคอมเมนต์มันรัวเกินนะทุกคน
ไม่รู้
อ่ะ 2,300
อ่ะไม่เป็นไร
อาจจะ
ท่านแล้วครับตอนนี้
ไม่เป็นไร
เห็นแป๊บแล้วก็อ่านได้นะแต่เนี้ยเห็นปะทุกคนจะเห็นว่ามันเลื่อนไวมาก
อ่ะ
ใช่
ก็ขออภัยนะถ้า
ฉะนั้น
โอ้โห 3,000 ท่านแล้วไวมาก
อ่านไม่ทัน
จะ
YouTube นะมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าใครอยากเห็นตรงไหนชัดๆกดซูมไปเลยครับ
อ่ะเนี่ย
นี่
เห็นป่ะ
กดถอยหลังได้
อ่ะ
เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆแบงค์ไม่เห็น สมมตินะอยากซูม
ซูมนี่
ซูมเองเลย
ปึ๊บ
นี่ซูมเองเลย
นี่อยากเห็น
ไม่ต้องรอ
ขนตาผมนี่เห็นไหม
อ่ะ
ขนตาผมนี่
อ่ะ กดซูมไปเลยแล้ว
ซูม
กด
ก็
ไปเลย
ถอยหลังได้
อยากตัดคลิป อ่ะสมมติถอยหลังดูตรงไหนก็ได้
อ่า
อยากตัดคลิปกดตรงนี้ เห็นป่ะ
อ่า
โอ้ตัดเองได้เลยอัตโนมัติ
เห็นป่ะ
คุณจะได้คลิป
ตัดช็อตเองได้เลย
ตามทุกช็อตใช่
ช็อตผีต้องตัดผีตรงไหนก็ได้อ้าวเหี้ยไม่ได้ ทิ้งคลิปโอเคนี่
สามารถตัดคลิปได้เองเลยนะ
YouTube มันจะดีอย่างนี้
สามารถตัดคลิปได้เองนะครับแต่อย่าตัดใจจากผมนะครับทุกคน
นี่
เอาเรื่อง
เอาเหล่า
<laughs>
จัด
เอาเรื่องเอาหลาว
4,000 กว่า
ซูมเหมือนปกติที่ทุกคนซูมเวลาถ่ายรูปอะ
แล้วแชร์ไปคนติดตามไปแค่
ไม่ต้องรอเรานะ
เหมือนกัน
ไม่ต้องรอเราซูมเองได้เลย
เฮ้ยจับให้ได้นะหายเจอนะ เอาทะลวงตูดแม่งเลย
อะไร
เอากล้องอินฟราเรดมาส่องนะครับ
ลูกพี่
อุ้ย
เอ้ยเชี่ย
เฮ้ย ขวดขวดพี่ขวด
อุ้ย
เชี่ยดูแม่งเฟี้ยงมาดิ
เอาวอลไปด้วยเอาวอลไปด้วยเชี่ยมันขวด
ไอสัตว์เกือบโดนกูเลยนะไอ้เหี้ย
เชี่ยแม่งเฟี้ยงแก้วมาทุกคน
ไอสัตว์เดี๋ยวกูเข้าไปนะแต่ยอดหน้าแม่งเลย
ทุกคนย้ายไปเลยนะตอนนี้เดี๋ยว
เฮียหมูว่าไงเฮียหมู
ลูกพี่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 
อะไร
อ่านพี่จะอ่านทันไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮียหมูบางรัก
มีอะไร
อะไรวะอะไรถูกระงับเนี่ย
ฮะ
ไอ้เชี่ยไปไหนแล้ว
เฮียหมู
ช่างแม่งมัน
ไอ้คนเหมือน
ไปเลย ไม่ต้องสนใจมัน
อ๋อเพิ่งสังเกตว่าตัดผมใหม่
4,800 ท่านแชร์ให้หน่อยครับใครยังไม่แชร์รบกวนหน่อยนะ
ช่องช็อคสตอรี่
รบกวนแชร์ให้พวกเราหน่อยนะ
ระหว่างนี้
เดี๋ยวไปตามกัน ผมเดินกับแบงค์ทุกคน
เฮ้ยมึงออกมาดิ
เฮ้ยนั่นไงแบงค์นั่นไง
ออกมาว่ะมันออกมาว่ะ
นั่นไงนี่
เดี๋ยวซูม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 ทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย ดูดิแม่งกวนตีนเราแม่งกวนตีนเรา
เฮ้ยมันดูดบุหรี่เหรอ
แม่งกวน
เอาไอเบียร์เข้าไป
เฮ้ย
ตีนจัด
ด้วยไอเบียร์
มันดูดบุหรี่เฮ้ยหรือตามันแดงวะ
เดี๋ยวกูจะฟ้องแม่มึงมึงดูดบุหรี่
เออ
หยุดแค่
ไปเองว่าให้ผมเข้าไปด้วย
เข้าไปจับเลยมันหาล็อกคอตีเข่าเลยนะ
5,300 ท่านใคร 5,300 ท่านใครยังไม่แชร์รบกวนแชร์ให้พวกเราหน่อยนะ
เอาแม่งจริง
ผมขออนุญาตไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะทุกคนมันไหลเร็วมาก ฝากแชร์หน่อยครับฝากแชร์หน่อยครับทุกคน จ้าจ้า
บางว่ามันไอ้พวกนี้มันมีห้องลับป่ะ
ห้องเราก็เดินกันหมดเลยนะเว้ยแบงค์
บางว่าใต้ดินนะมี
ใต้ถุนเลย เชี่ยใต้ดินโคตรหลอนเลยสัส
ไอ้เหี้ยคัน
มัน จะขึ้นไปไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยคันจริง
<laughs>
กูหลอกเล่นเลยสัตว์ไอ้เหี้ยงูกัดตายห่าสิเหี้ยอะไรก็จะไป
รู้ผมรู้จักแม่มัน เดี๋ยวผมจะไปฟ้องแม่มัน ว่ามันแอบดูบุหรี่
ฟ้องจัง
ใช่
ไอ้นี่แอบดูดบุหรี่
ใช่แอบดูบุหรี่
ฟ้องจัง
แม่งดื้อไอ้พวกเนี้ยดื้อจัด
เออรู้ด้วย
เจอแม่งถ้าผมเจอมันผมจะปามันเลย
5,900 ท่านรบกวนติดตามพวกเราด้วยนะ
มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย
เข้ามาดูและติดตามด้วยนะจ๊ะ เอ้ยดูแม่งเฟี้ยงไม้แบงค์
น่าไปท้ามันเลย
ไม่ได้แล้วเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเชี่ยดูแม่งดิ
จริงไอ้สัส
แม่งดูดิเอ้ย เชี่ยเราเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ว่า
เชี่ยกระเด็นโดนผมดิ
เฮ้ย ดูดิเฮ้ยถอยถอยแบงค์ถอยมาแบงค์ถอยมา
จบ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไม่ ไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นทุกคน ไอ้คนเนี้ย
เฮ้ยเข้าห้องไอ้แบงค์เข้าห้องอันตรายอันตรายอันตรายเข้าก่อน ไอ้ชี้
ไอ้คนเนี้ยเล่นของถามว่าเรารู้ได้ไงว่าเล่นของคือหลายหลายเพจแล้วอะ
ใช่
ที่เราไลฟ์มา คือมันอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยอยู่ดีแบบว่ามันวิ่งเข้าห้องแค่นิดเดียวคือเราหามันไม่เจอเลย
แต่ทำอะไรไม่ได้ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคนไหนแบงค์เราวิ่งทัน
แต่ ใช่
กูมั่นใจ
แต่มีอีกอย่างก็คือแม่ย่าสบายงามที่ใส่สบายสีเขียวที่เห็นในไลฟ์ใครไม่เห็นนะ
เออเออ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาปรากฏตัวให้เห็นหรือเปล่าแต่ โคตรหลอนคือแบบว่าไม่ใช่ผมเห็นสองตาพี่สิทธิ์อะคือแม่งลอยเลยบัง
เออ
ลอยเหมือนไม่มีขาแม่ย่า
เชี่ย แต่บางก็เห็น
สบายสีเขียวและเห็นสีเขียวเหมือนกันด้วย
เอ้ยดูแม่งดิทุกคน เชี่ย
เราไม่ไลฟ์กันเลย
<laughs> เพิ่งเปิดไลฟ์เอง
อุ้ย เฮีย กูว่าไลฟ์จบหัวกูแตกสองอย่างว่าไงครับ
6,500 ท่านใครยังไม่แชร์รบกวนแชร์ให้พวกเราหน่อยนะ
เฮ้ย
ไม่เอาจริงดิ
ฝากติดตามก็ด้วยครับ 6,000
ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับคนเล่นของนะ
เฮ้ย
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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
มาดิไอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบงค์
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย ดูดิดูดิดูดิเฮ้ย
บังยังไงมันก็ต้องอยู่ห้องนี้
ไปดิ
ยังไงมันต้องอยู่ห้องนี้
ทางตันใช่ปะ
โอ้โหเป็นไงไม่เจอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
เฮีย
ทางตันดิทุกคน ทางเนี่ยทุกคนเห็นผมเชื่อว่าทุกคนเห็นอยู่แล้ว
บังเฮ้ย
ว่า
บังมาดู
หน้าต่างมันเป็นอันนี้ด้วย
ที่เนี่ยแปลกนะนู่น
อะไร ว่า
มันหนีไม่ได้เพราะว่า
บังเห็นไหมนู่นอะบ้านตรงข้ามนู่นก็ล้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ล้างนะ
ทั้งหมู่บ้าน
คือล้างทั้งหมู่บ้านที่เนี่ย
ทั้งหมู่บ้าน เฮ้ยไอ้แบงค์ข้างบน
อุ้ยบังเห็นตาคนปะ
ไอ้เหี้ยดูแม่งดิทุกคน
เฮ้ย
บังอะไรวะ
เฮ้ยตา
วิ่งไอ้แบงค์
ไอ้เหี้ยอะไรเอา
เอาไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
พี่ผมเห็นดวงตามันพี่
เฮ้ย
ตาคนเลยพี่
ดูดิ
เฮ้ยมึงออกมาดิ อุ้ย
บังระวังบัง
เชี่ย
เฮ้ยมึงออกมาดิ
เฮ้ยไอ้แบงค์ เชี่ยดูเสียงแม่งดิ แม่งตอกอยู่ทุกคน
มันต่อกันอยู่โอ๊ย
เอ้ย
อ๋อไอ้หน้ามันดิกูเจ็บหมดแล้วเนี่ย
ไอเบีย
เฮ้ย
เนื่องในว่าไอเบียดูหนัง AV บ่อยมึงทำเสียงไหมทำเสียงทำเสียงทำเสียง
<laughs> มึงเฟี้ยงแล้วมึงอย่าไปเอ้ยนั่นไง
เฮ้ย เฮียแม่งเฟี้ยงกลับดิพี่
มึงไปเฟี้ยงมันอะ
เฮ้ย อย่านะเว้ย อย่านะ หัว
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
มึงหยุด อุ้ยแม่งไม่หยุด
เชี่ย
หัวแตกเลยเนี่ย
เฮ้ย เชี่ยเสียงมันร้อง
อุ้ย
สองคน
สองคนเลยสองคนเลยพี่
อุ้ย โอ้ย
ไอ้เชี่ย
เฮีย
สองคนสองคน มันอยู่สองคน
พี่ผมเห็นชัดเลยพี่สองคนผู้ชายสองคนพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
เฮียปลาเฮียอะไรมาวะ
เฮียอะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเลิกปลาดิเฮียกูจะมาถ่ายผี
เออ
กูจะมาถ่ายแม่ย่าสบายงาม ผีนางรำ อุ้ย
ดูดิไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
บังเสียงแม่งเมาจัดเสียงแม่งเมาจัด
เอาไงดีวะเนี่ยเรา
ที่เล่นยาปะเนี่ย
หรือว่าเราจะวิ่งสวนเลย ดูแม่งดิ ดูแม่งดิแม่งป่วนทุกคนแม่งป่วนตอนเนี้ย
แม่งเล่นกันเองอะ
ขุดทองฝังลูกนิมิต ไอ้สัตว์ เฮ้ย กูอุ้ย
เฮ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยมันเราเดินไปไม่ได้เว้ย แม่งไม่พอเดินไปแม่งเฟี้ยง
เฮ้ย
ดู
บัง
เฮ้ย
เหี้ย
มึงลงมาดิ
มึง ไอ้บีไอ้เหี้ยมึงให้มันลงมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
จะได้ไม่ต้องวิ่งหามัน
ฮะ
มึงทำไม
<laughs>
อย่านะอย่าปานะ
ทำไมมึงไม่คุยวะ
เฮ้ย
เอ้ยแบงค์ระวัง
เหี้ยเกือบโดน
ทุกคนตอนนี้เราไม่มีโอกาสขึ้นไปเลยอะ
ย่อมือเลยอ่ะ
เราไม่มีโอกาสแบบ ขึ้นไปเลย ไอ้เชี่ย
เอาเลยปะ
เอาดิ
ผมไม่ได้เอาอาวุธมานะ
อ๋อ
ไป
ไม่ไอสัตว์แล้วมึงจะไปบอกมันทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ยมันก็รู้หมดดิ
เฮ้ยกูเอาอาวุธมา
ไอ้สัตว์
มึงระวัง
ปัญญาอ่อนเลยเหี้ย มันจะได้กล้วย
เฮ้ย เชี่ย
เผื่อว่าจะไปเจอมันไง
คือตอนเนี้ย กี้มึงสับหลอกมันเลยเบียร์
ใช่สับหลอกมันสับหลอกทีมมันเองด้วย
นี่ไงดูแม่งเดินดิ
เหี้ย
มันไม่สนเราเลยนะเว้ยแบงค์
เฮ้ยมันเห็นเราปะวะ
ก็นั่นน่ะดิ มันไม่สนเราเลยมันเดินอ่ะ
อุ้ย
ใช่ทุกคนไม่ต้องรอผมซูมนะ
พี่เอ็มเหมือนมันเดินไม่สนใจเราเลยพี่
ไม่ต้องรอผมซูมซูมได้เลย ซูมได้เองเลยนะ
เฮียนี่กูอยู่ใน OnlyFans ที่ไหนสัตว์เย็ดแม่ค้างอยู่นั่นแหละ
ดูแม่ง
เฮ้ย
ที่มันเดินดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดูไอ้แบงค์ดูมันเดินดิ
ไอ้เหี้ย
มันเหมือนเราไม่ได้อยู่เลยนะเว้ย
เหมือนเราไม่มีตัวตนเลยบังเหมือนมันไม่ได้ยินเราเลยอะ
เออ ไอ้เหี้ย
เรียกก็ไม่ขาน
คือมันไม่สนใจด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ อุ้ยสามคน
สามคนที่เห็นเลยสามคนทุกคน
ตามแล้ว มึงลงมาดิ
สามคนแต่ผม
บางว่ามันจะลงไหมไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้สัตว์กูกำลังขึ้นไปก็บอกมึงลงมา
ไอ้แบงค์ นี่ ไอ้แบงค์ตั้งแต่มึงเข้ามามึงเจอผู้หญิงยัง
ยังไม่เห็นผู้หญิงเลยป่ะ
แต่เสียงเอ้ย
เฮ้ย มันลากอะไรมา
ไอ้เหี้ยมัน
อุ้ยถอยก่อน
เออกูว่าถอยก่อนเฮ้ย
นี่ไอ้จะแม่ม
ไอ้เหี้ย เอาแล้วล้าวเอาแล้วล้าว
พี่ครับผมขอถ่ายรายการได้ไหมครับผมจะมาถ่ายแม่ย่าสบายงามครับผีนางรำครับพี่ ผมจะถ่ายผีนางรำครับ อะไรนะ อะไรนะ
มันบอกไม่มีแบงค์ไม่มีเหี้ยอะไรสัตว์
มีไอ้เหี้ย
เออ
ก็หลอกกูอยู่ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้ได้ไง
เฮ้ย เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปาหินดิ
ขอถ่ายหน่อย
โอ้ย
ดูดิดูดิเหี้ย
ขอถ่ายแม่ย่าสบายนางหน่อย
ออกได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคนหัวแตกนะผมบอกให้
<laughs> ใช่แล้วโอ้โหแต่
ก้อนหินนะครับไม่ใช่ก้อนกรวด
ขอถ่ายงานหน่อยครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ เหี้ย อะไรนะ ออกไอออกไอออก
มึงอย่าไปกวนตีนมันเอ้ยนั่นไงแบงค์
เหี้ยก้อนเริ่มเลยสัก
ไอ้เหี้ย
นี่ไงกวนตีนมัน
มึงอย่าไปกวนตีนมัน
เอาบอกไอออกไอ
<laughs> กูว่าเราไม่ได้ขึ้นแล้วแหละไอ้เหี้ยถ้าอย่างเงี้ย
เหี้ยทำไมก้อนมันใหญ่ขึ้นวะ
ก็นั่นน่ะดิ
มันโมโหฉันมาก
น่ะมึงดูดิ
ผมไม่ได้บูลลี่นะทุกคน แต่ผมฟังมันพูดไม่ชัดอะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรมึงตกใจกูตกใจมึง ไป
พี่เอ็มผมว่ามันไม่ใช่คนไทยพี่เพราะมันพูดแบบว่าคล้ายๆแบบชาวต่างชาติเลยเพื่อนบ้านเลย
ไปพี่เอ็มบอกขึ้นไอ้แบงค์
คล้ายๆแบบว่าคนพม่าพี่
เฮ้ย
โอ้ย
เชี่ยอุ้ย
แม่งเอาจริง
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ยบางมันพูดไม่ค่อยชัดเว้ย
เออ
มันพูดไม่ค่อยชัดเว้ย พม่าสวัสดีว่าอะไร
สบายดี
อะไรมันลาว
<laughs> ไอ้มิงกะลาบา
มังกาเบีย มังกาเบีย
<laughs> มึงไปล้อบ้านมันไหนแบงค์
มังกาเบีย
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
ก็มันพูดไม่ชัดอะ
ไปไป
มึงเจอกู เฮ้ยครั้ง
เฮ้ย
เอ้ย
หนึ่งสองสามขึ้นเลยนะ
เอ้ยเอ้ยไอ้
อุ้ย
เฮ้ย
มันเดิน
แบงค์
เหี้ย
อยู่นั่น
ไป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 เฮ้ยระวัง
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง
นี่กับโดนหน้า
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยบังขอมอบหน่อยนะ
ว่าแล้วเหี้ยขึ้นมาไม่เจอใครอีกแล้ว
เฮีย
ขึ้นมาไม่เจอใครอีกแล้วบัง
เฮีย
เฮ้ยเสียงมาจากห้องนี้ป่ะ
เสียง เออ
ลองปากของ
ไม่ใช่หรอกกูว่า คลิปนี้ลงไป YouTube กูบิน ไอสัตว์อยากค้างทั้งคลิปเลยเหี้ย
<laughs>
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยนะบัง
เออเฮีย
แต่หาแม่งไม่เจอว่ะ
ทุกคนผมอ่ะผมพยายามหาตัวมันนะแต่ผมไม่ทันจริง
มีจริง
ไม่มีอะไรเลยบังไอ้เหี้ยแต่เสียงมันอยู่ห้องเนี้ย เฮ้ย อะไรวะ
ผมว่ามันมาบ่อยไว้บัง
ระเบียงนี่ก็ไม่มี
เชี่ย
นู่นก็ล้างนู่นก็ล้าง
ใช่ล้างหมดเลย
ล้างหมด เฮ้ยเสียงมันโคตรใกล้อ่ะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
บังไม่เจอเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้แบงค์ตามตามตาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
บังไปเลยบัง
ตาม ต้องตาม เบียร์มา
ไปอยู่
เชี่ยไม่ทัน
พี่เบียร์โดนถีบปิวเลยพี่
เฮ้ย เชี่ยเบียร์โดน2 รอบแล้ว
สองรอบแล้วที่ผมโดนแม่งเนี่ย
มันหายไปไหนวะ มันหายไปไหน
โอ้ยแม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรบังเฮ้ยหน้าถีบบังเหรอ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย แม่งถีบกู แม่งถีบกูแม่งถีบกู เฮ้ยมึงออกมาดิ ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหน
แม่งท้าทายแม่งกวนตีนเราทุกอย่าง
ลองมีอินฟราเรดฉายไหม
ลอง
เผื่อเจอแม่งไม่ใช่หรอกแต่เราไม่เห็นตัวแม่งอะ
ไอ้เชี่ยแม่งถีบกูกระเด็นเลย อะไร
บังใช่
เฮ้ย นั่นไงเห็น
ไอ้เหี้ยเห็นปะ
เห็น
เห็นปะเห็นปะ
เห็น
เห็นไหม
ไม่
ไม่เห็นไหม
ถ้าเป็นคนไหนยังไงเราก็ต้องทันเว้ย
ไอ้เหี้ย
1 2 3แล้วเราวิ่งเลยไหม
นี่เห็นในจอปะเห็นในจอปะเห็นในจอโปรเจคเตอร์ปะ
เออ เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะรูปคนน่ะเห็นปะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร เหี้ย
อะไร
กูเปิดไฟก่อน
มันผลักกู
เปิดไฟก่อนกูเปิดไฟก่อน
ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยผมอยู่ข้างหลังนะไม่มีใครเลยนะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
อะไร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นใช่ปะ ไปไอ้แบงค์วิ่ง
ไอ้เหี้ย
ไป
บังรอด้วยบัง
ตาม กูวิ่งใส่แม่งอย่างเดียวแล้ว ไม่ใช่เว้ยเหี้ยคือแบบ แม่งเห็นแต่เราอะแต่เราไม่เห็นมัน เหี้ยเนี่ยแล้วแม่งก็ไม่เจอใครเว้ยทุกคน
ไม่มี เหี้ยผ้าเหลืองเหรอเฮ้ยเหี้ยผ้าเหลืองเว้ย เฮ้ยบังจีวรดิ
ว่า ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยผ้าจีวรจีวรพระ
เฮ้ย ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ข้างนอกข้างนอก
เฮ้ยใครวะ
ข้างนอก
แป๊บนึงไอ้เชี่ยมันมีจีวร พี่ข้างในมันมีจีวรพระด้วยพี่เศษสบงอะพี่
เฮ้ย
อุ้ย
แบงค์แม่งเฟี้ยงมาแล้วกูว่าเราอันตรายวะ
มันเอามาเล่นของพี่ผมว่านะ บัง
ว่า
ดู บังดู บังดูเหมือนแบบว่ามันมาถวายสีอะไรสักอย่างนึงอ่ะพอมีก้านธงก้านธูปด้วย
ไม่
เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยของเส้นไหว้เนี่ย
หรือว่า มาทำพิธี 100% ถ้าอย่างเงี้ย
เออเพราะที่นี่มันมีแม่ย่าใบงามไง
เฮ้ย ไอ้แบงค์ ข้างนอก ข้างนอก
เสียงกระจกบังบังบังเสียงกระจก
เออข้างนอก ไอ้แบงค์
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไป ไปดิไป
เหี้ยทำไมเราไม่เจอมันวะอุ้ยเสียงอะไรวะ
คือตอนนี้กูไม่รู้แล้วว่าคนหรือผีเว้ยตอนเนี้ย
มันเข้าห้องนี้ใช่ไหม
กู ที่ไม่อยากวิ่งอ่ะทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเฟี้ยงอะไรใส่พวกผมไหม
ใช่ป่ะห้องนี้ใช่ไหมบัง
เออมาห้องนี้แหละ เนี่ยเหี้ยแล้วแม่งก็ไม่เจอใคร
โอ้โห
เชี่ย
เหี้ยเรา
ผมดูระเบียงให้ผมดูระเบียงให้
ไอเบียร์มึงก็อยู่ห้องฝั่งนู้นดิ
เออไอเบียร์
ฝั่งไหน
มึง
ตรงข้าม
เนี่ยเออมึงดูด้วยนะเบียร์
บัง เบียร์เจอยัง
อยู่นี่
เออ
ดูเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้แบงค์วิ่ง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 
ควาย ไอ้สัตว์
เชี่ยไอเบียร์ โอ้โหเหี้ยวันนี้เบียร์โดนหนัก
โอ้ยเหี้ยเบียร์ไอ้เหี้ยเบียร์เย็นเลยว่ะ
โอ้ยเข่า
กูว่าเราลงดีกว่าถ้างั้นไอ้เหี้ยแม่งอันตรายแล้วว่ะแบงค์มัน
ตะปูทิ่มตะปูทิ่มเข่า
พี่ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วพี่ ไอเบียร์โดนหนักมากพี่
โอ้ย มันช้ำไปหมดเลย
เหี้ยทุกคนคือตอนนี้เราหาตัวมันไม่เจอเลย
ตอน บาง ตอนที่ผมโดนผลักตรงเนี้ย
ว่า เออ
เหมือนมันรู้นะแต่ผมหันไปไม่เจอใครเลย
เชี่ย
คือแบบตามมันไม่ทันอ่ะบัง
มึงโง่อ่ะมึงไม่เหมือนน้องกูเลยว่ะน้องกูต้องฉลาดแต่มึงโง่อ่ะ
มึงไปเก่งซะแล้วไงมึงเป็นพี่ที่เก่งซะแล้ว
มองหาแล้วไง
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้แบงค์ ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่คุยวะมึงคุยดีๆดิ ไอ้เชี่ย
เฮ้ยเหมือนมันลงไปข้างล่างแล้วป่ะใช่ไหมบัง
ไปดูไหม
ไปสิครับ
ไป
ไม่เจอ หามันไม่เจอทิ้งไม่ทันมันเลยว่ะบัง
จริง
เราไม่ทันมัน
ทุกคนผมพยายามแล้วมันไม่เจอจริงๆมันไม่เจอตัว
เฮ้ยระวังตะปูนะ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยเตะอุ้ยเตะไม้อีก
เนี่ยมันหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้เชี่ย เออป่ะ
รับทราบครับพี่เอ็มพี่ ทุกคน คือ ไอเบียร์มันโดนทั้งถีบทั้งทุบทั้งตีนะมันเดี๋ยวดูดิมันเริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วขออนุญาตออกไปข้างนอกนะเพราะเดี๋ยวไอเบียร์มันเป็นอีกเดี๋ยว
ใช่มันอันตราย
ผมกลัวมันจะหนักกว่านี้
เออมันอันตรายด้วยไป ออกก่อน
กูฝากไว้ก่อนแผลนี้กูไม่ยอม
เอาคืนมาไหน
เดี๋ยวกูเอาพลาสเตอร์มาก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวกูเอาพลาสเตอร์มาก่อนกูเอาพลาสเตอร์มาปิดแผลก่อน ดูเดี๋ยวดูมันเดิน
เออไอเบียร์งอม
แต่แม่ง
งอมเลยไอเบียร์โดนเยอะ
หนัก
ไปไปไปออกก่อน ทุกคนเราขออนุญาตออกก่อนนะผมว่ามัน ตอนนี้มันไม่ได้แค่ปวดแล้วมันจะทำร้ายพวกเรา
บัง
ว่า
หันไปทาง
อะไรอะ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ดีมันเงียบวะ
เออ แปลกไหมทุกคนคือแม่ง ไม่มีเสียงเลยข้างในอะ ไม่เห็นไม่อะไรเลยตอนเนี้ย
พี่เอ็มครับเห็นอะไรต่อครับพี่
ปิดแล้ว
เราเตรียมมูฟกลับบ้านดีกว่าเพราะว่า ตำรวจแม่งเข้ามาไล่พวกเราแล้วเว้ย
อ๋อ อ๋อ
รับทราบครับพี่รับทราบครับ
โอเคจบรายการเลย
ทุกคน ผมก็ขอบคุณจากใจนะขอบคุณจริงๆนะครับที่ทุกคนนะ
ข้างบน
มาช่วยกันชมช่วยกันเป็นพยานนะช่วยกันดู ว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันคืออะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ผมบอกว่าที่เนี่ยผีก็มี
ใช่
แต่คนน่ะ
มีแน่ๆผีอะ
มันก็มีครับแต่มันอาจจะเล่นของก็ได้เพราะเราจับตัวมันไม่ได้
ใช่
ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม
ใช่
ถ้าผมพูดคำหยาบอะคำพูดคำหยาบอะใส่พวกมันนะผมไม่ได้พูดคำหยาบแบบว่า ผมไม่อยากใช้คำหยาบนะแต่คนแบบนี้มันต้องสมควรต้องโดนคำหยาบนะคือมันตั้งใจจะป่วนเราตั้งใจจะแกล้งเรานะตั้งใจทำร้ายเรานะผมก็ขอบคุณทุกคนที่ อยู่เป็นสักขีพยาน
ใช่
อยู่ดู เพื่อเป็นพยานให้เราเผื่อเราเป็นอะไรไปครับเราจะได้แจ้งตำรวจได้
ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนหลอนแน่นอนนะก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อา ฝากติดตามด้วยครับ